5 checklist เลือกร้านตัดแว่น progressive ที่ดีต้องมีอะไรบ้าง หมอมัดมีคำตอบค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เราต้องเลือกร้านแว่นตาที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเลนส์ progressive ค่ะ โดยเฉพาะถ้ามีผู้ให้บริการเป็นคุณหมอสายตา หรือนักทัศนมาตรคอยดูแลเราตลอดการตัดแว่น progressive เลยยิ่งดีนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ร้านแว่นตานั้นควรจะมีเครื่องมือที่ทันสมัยค่ะ แล้วก็ครบครันด้วย เพราะว่าการตัดแว่น progressive นะคะ ต้องใช้ความละเอียดของการวัดสายตา ดังนั้นเนี่ยเครื่องมือจึงมีส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่จะทำให้ตัวแว่นเนี่ยออกมาดี แล้วก็เฉพาะบุคคลกับผู้ที่สวมใส่มากที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ร้านแว่นตานั้นควรจะมีเลนส์ทดลอง progressive ให้ทดลองค่ะ ยิ่งถ้ามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อได้เนี่ยยิ่งดีมากๆเลยนะคะ เพราะจะทำให้ผู้ที่ตัดแว่น progressive เนี่ยได้ทราบนะคะว่าเขาสามารถใส่ progressive ได้หรือเปล่า และถ้าใส่ได้เนี่ยเหมาะที่จะใส่รุ่นไหนยี่ห้อไหนมากที่สุดค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ร้านแว่นตานั้นเนี่ยควรจะมีกรอบแว่นให้เลือกหลากหลายค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ กรอบแว่นนั้นนอกจากดีไซน์จะสวยงามส่งเสริมบุคลิกภาพแล้วเนี่ยยังต้องเป็นกรอบแว่นที่มีค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ส่งเสริมประสิทธิภาพของเลนส์ progressive นั้นๆด้วยค่ะ เพราะจะทำให้การสวมใส่เลนส์ progressive นั้นนะคะ คมชัดแล้วก็แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ร้านแว่นตาที่ดีเนี่ยควรจะมีบริการหลังการขายค่ะ ไม่ทอดทิ้งลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าลูกค้าใส่เลนส์ progressive แล้วเนี่ยมีปัญหา ใส่ได้ไม่ดีมองเห็นไม่ชัดนะคะ ทางร้านเนี่ยก็ช่วย support ดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รับแว่น progressive ที่ดีที่สุดกลับไปนั่นเองค่ะ หากใครคิดไม่ออกว่าจะไปตัดแว่น progressive ที่ไหนดี หมอก็ขอเรียนเชิญที่ mattaya clinic ได้เลยนะคะ เรามีทีมนักทัศนมาตรคอยดูแลในทุกๆขั้นตอน เพื่อให้คุณได้แว่นที่ใช่ที่สุดค่ะ หากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ตรงนี้เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะไปตัด progressive ที่ไหนดีนะคะ ก็ขอเชิญที่ mattaya clinic ได้เลยค่ะ ติดต่อได้ที่ @mattayaclinic ตรงนี้เลยนะคะ หรือ call center 0994636365 ค่ะ